สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอของกากไปเทพเนาะ แต่ว่าชื่อวิดีโออาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันโดนเรื่องการจำกัดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าชื่อรูปหน้าปกมันเป็นคำที่ไม่เหมาะสมเนาะ ก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อหน่อย หรือว่าอาจจะเป็นชื่อเดิม แต่ว่าจะมีสัญลักษณ์อะไรอื่นๆมาอยู่บนรูปโปรไฟล์แทนเนาะ เผื่อบางทีแบบคนสงสัยไง เอ้ยทำไมพี่ไม่พิมพ์เหมือนปกติ เพราะว่ามันมีปัญหาเนาะ เพราะลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆสิกากไปเทพ คือพี่ลบหน้าปกออกหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่หมดเลยเนาะ เพราะว่ามันโดนเรื่องการจำกัดสิทธิ์เนาะ กลัวช่องบินเนาะ เพราะว่ามันติดเหลืองแล้วอะ ก็เลยอาจจะต้อง แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะ โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็ต่อจากคลิปก่อนๆเนาะ ที่เราไปลงอะไรอาร์นอสเนาะ เราไม่ได้ทำอาร์นอส เราก็ยังไม่ได้ทำตัวอะไรเพิ่มอีกเนาะ อันนี้ก็มาที่อัปเดต 15 แล้ว 14 ไม่ได้ลงเพราะว่าติดปัญหานิดหน่อย ก็เลยยังไม่ได้เล่นเนาะ ก็แก้ปัญหามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาสานต่อกันเลยดีกว่าเนาะ นี่จากที่รอบก่อนไปฟาร์มอาร์นอสมาเรียบร้อยแล้ว เราก็น่าจะ EVO อาร์นอสได้แล้วแหละ ไป EVO เลยแล้วกันเนาะ เราจะได้มีตัวตามอัปเดตก่อนๆด้วยเนาะ ที่ไม่ได้ทำแต่ก็ฟาร์มไปแล้ว อ่ะนี่อาร์นอสของเรา นี่อาร์นอส EVO ก่อนเลยแล้วกัน อันนี้ก็หาสุ่มได้จากในตู้เนาะ เผื่อบางคนอยากได้เนาะ EVO เสร็จแล้วก็อ่ะล่างต่อไป อ่ะล่างนี้ ตัวนี้แล้วกัน นี่ของครบเรียบร้อย ช่วงนี้ก็จะฟาร์มง่ายหน่อยเนาะ เพราะว่ามี boost 3 3เนี่ยคูณ3เนี่ยทำให้แบบของไอเทมพวกต่างๆเนี่ยออกง่ายมากเลย โอเค ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เป็นตัว skill กดที่ค่อนข้างโอเคเลย มี damage ด้วย skill กดของมันนะ ค่อนข้างดี แล้วก็นี่ตีแรงด้วย นี่มีโอกาสที่จะตีบอสตายเลยนะ แบบว่า 0.9 แต่ว่ามันโอกาสอันน้อยนิดแต่ว่าอย่าไปหวังพึ่งมันมากเลย แต่ก็มีไว้ก็ไม่เสียหายเผื่อเราดวงดีจังหวะที่แบบพอดีเนาะ โอเค เราก็จะเอาแทนจัดทีมใหม่แทนซองกินอูแล้วกัน เพราะว่าเอาไป nuke เนาะ เอาไป nuke map ระเบิด map จริงๆชาโดว์ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้ว ระเบิดทีแบบไส้แตกหมดอะเนาะ เดี๋ยวอัพเวลให้มันด้วยละกัน โอเค โอเค เวลก็ใส่ประมาณ 50 พอเนาะ อาหารอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้ว ต้องรอกิลฟีดกลับมาเนาะ แต่ว่าจริงๆมันก็กลับมาแล้วแหละ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอเขาปรับเข้ามาเนาะถึงจะใช้ได้ เราก็จะไปลงด่านของซูคุนะด้วยเนาะ เพราะเรากลับมาเล่นเรายังไม่ได้ลงซูคุนะเลย ยังไม่ได้แบบ อีโวเลยเนาะ เราก็แค่เตรียมตัวไว้เฉยๆเนี่ย มีตัวละครที่เราไปลงหอคอยมาเนาะ ไปลงหอคอยมาไว้แล้ว พวกนี่ซูคุนะ แล้วก็โกโจอีกตัวหนึ่งนี่ ก็มีอยู่2ตัวเนาะที่เรายังไม่ได้ทำเพิ่มเนาะในอัปเดตที่ 14 นี่ก็จะไปฟาร์มพวกนี้ ประมาณนี้ นี่พวกของต่างๆนี่ก็ยังไม่ได้แลกเลย โอเคครับผม แล้วก็มีที่สุ่ม skin สุ่มตัวละครตรงนี้ด้วยนะ นี่ก็มาสุ่มได้ อ่ะ อย่างแรกเราก็จัดทีมก่อนแล้วกัน เมื่อกี้อัพเวล อ๋อ อัพเวลไปแล้วแต่มัน bug อยู่เนาะ ทีมที่ใช้ก็จะประมาณนี้เนาะในการลงโกโจ ก็จะเป็นตัวละครที่เราฟาร์มมาตั้งแต่อัปเดตก่อนๆเนาะ อันนี้ไม่ได้เติมนะ แค่อาศัยเวลาเล่นเยอะๆเฉยๆเนาะ นี่ก็เป็นตัวละครที่แบบอัปเดตเก่าๆแล้ว มันก็หาได้อยู่ ก็แค่ อย่ารีบเกินไปนะคนที่มาเล่นใหม่ก็ ค่อยๆเล่นค่อยๆฟาร์มไปเนาะอย่าข้ามแบบว่าตัวยังไม่ค่อยมีแต่อยากไปเล่นด่านยากๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวอยู่แล้วปะเพราะว่าตัวเราไม่มีเราก็ค่อยไปฟาร์มเก็บเล็กเก็บน้อยมาก่อนทีมนี้ก็พัฒนาการเติบโตมาเรื่อยๆเนาะก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้ตั้งแต่ EP 1เลยก็ได้เนาะ หรือว่าจะให้ทำเริ่มต้นคลิปใหม่เลยสมัคร ID ใหม่เลยเพราะว่า ID นี้มันก็ของค่อนข้างเยอะแล้วเราจะมาเริ่มในอัปเดต15เลยไหมอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะเพราะว่ามีแผนอยู่ว่าเอ้ยเริ่มเล่นใหม่ได้ไหมเผื่อคนเพิ่งมาเล่นใหม่แล้วแบบ อยากเติบโตไวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะทำคลิปเพิ่มใหม่เปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ด้วยเพราะว่าชื่อไอ้นี้ไม่น่า work ละไอ้กากไปเทพเนี่ยมันโดนไงค่อนข้างอันตรายเนาะ artifact ก็เป็นเน้นระเบิดเนาะเอาไป nuke แรงๆเลยระเบิดแรงๆไปเลย แล้วก็ตัวโทรุก็จะเป็น artifact แบบลด cooldown เนาะเน้นแบบ กด skill บ่อยๆตัดเลือด 50% บ่อยๆตัวนี้ก็ค่อนข้างดีอันนี้ก็เอาไปย้อนมอนเฉยๆเนาะก็ใส่เน้น damage ให้มันไปก็ได้เนาะหรือว่าจะเน้นคีก็ได้อยากให้มันเตะคีบ่อยๆหรือว่าให้มันฟาร์ม damage ก็ได้ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีมี skill กดย้อนมอนตีธรรมดาย้อนมอนได้อีกแบบว่าให้มอนเดินถอยหลังอะเนาะ มอนมันก็จะเดินไปไม่ไกลแล้วเราก็จะได้ตีมอนเรื่อยๆมันก็จะไปกองกันอยู่หน้าบ้านเนาะก็ค่อนข้างที่จะโอเคส่วนโรบินตัวนี้ตัว sup ต้องมีติดตัวเลยใส่ artifact ลดค่าก่อสร้างเพราะว่าค่าตัวมันค่อนข้างแพงเนาะ มันเลยจะได้ถูกๆหน่อยจะได้อัพตันเร็ว พอตัวมันอัพตันเร็วปุ๊บทุกตัวในทีมเราก็จะอัพตันไปด้วยเราก็ต้องไม่ต้องเสียเงินไปอัพเกรดตัวอื่นแค่โรบินตันก็คือจบสบายๆไปเลยตัวเงินส่วนตัวพี่จะใส่เป็น artifact กากๆเนาะ artifact กากๆก็เป็น buff 0.1 เนาะทำให้ตั้งได้2ตัวทำไมบางคนสงสัยเนาะว่าทำไมพี่ถึงใช้บูม่าไม่ใช้เซนคูล่ะ พี่เน้นมันค่าตัวถูกแล้วมันอัพตันเร็วเงินมันจะได้ไวๆเนาะแต่ว่าเซนคูมันให้เงินเยอะแต่ว่าค่าตัวมันก็แพงนิดนึงแต่ก็ไม่เสียหายนะถ้าสำหรับคนไม่มี buff 0.1 ของ artifact ก็ใช้เป็น เขาเรียกอะไรเซนคูที่มี buff ทองแต่ว่าไม่ได้ใส่ artifact ก็ได้ก็จะตั้งได้2ตัวเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะเล่นโอเคอยู่อ่ะ ไปลงโกโจกันดีกว่าเนาะด้วยทีมนี้เอ้ยเรายังไม่ได้สุ่ม buff ให้เลยนี่หว่าขอเวลาสุ่ม buff ก่อนนะ ไม่รู้ว่าดวงจะดีหรือเปล่าแบบว่าสุ่มไปไวๆเนาะโอเคมี 25,000 เนาะ น่าจะไม่มีปัญหาหรอกอ่ะรอบนี้ดีหน่อยมีที่เลือกด้วยเราก็ปรับเป็น 0.1 เท่านั้นเราเน้นตีแรงแล้วส่วน buff ของ Artifact ก็มีให้เลือกแล้วนะค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยเรากดติ๊กแล้วเราก็กดสุ่มไปเลยรัวๆเนาะนี่สำหรับคนที่ขี้เกียจกดเนาะก็ใช้ auto reroll ได้นะก็อุดหนุน map ได้นี่ก็เติมเลยไม่แพงนะนี่ไม่แพงนี่อุดหนุนได้เลยนี่199 Robux เอง อุดหนุนแบบได้นะนี่แต่ส่วนตัวก็ ID นี้แบบเป็น ID แบบไม่ได้เติมเนาะก็เล่นให้น้องๆดูว่าไม่เติมก็สามารถเล่นได้นะอะไรเงี้ยก็สามารถเล่นไหวอยู่เดี๋ยวสุ่ม buff ก่อนดูที่ว่าจะโดนเท่าไหร่นะ 25,000 โดนสัก 200-300 ก็พอมั้งเนาะ ดูว่าโดนเท่าไหร่นะ25797โอเคทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย25757ก็น่าจะโดนประมาณ100กว่าๆเนาะค่อนข้างโดนไม่เยอะ ค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะเกิดการเซิร์ฟรีเกิดขึ้นโอเคเมื่อกี้เซิร์ฟรีเนาะโอเคก็อัปเกรดตัวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วไปเราไปลงโกโจกันเลยดีกว่าไปตีสุคุนะกัน นี่เราวิ่งมาหาโกโจก็ลงทำ quest ได้เลยนะนี่ของ drop ก็ค่อนข้างดีขึ้นนะเพราะว่ามันคูณ3อ่ะมันน่าจะได้เยอะขึ้นจาก 3% ก็เป็น 339 เอ้ยไม่ใช่สิ3คูณ3เออถูกแล้วแหละ 339 ก็เท่ากับ 9%ก็ค่อนข้างที่จะ drop ดีเนาะ ไปลงกัน ดูเป็นแนวทางได้นะสำหรับคนที่แบบดูกากไปเทพเนาะโอเคครับผมหาที่ยืนได้เลย ส่วนตัวก็เล่นหน้าบ้านนี่แหละ super fast wave เล่นไปเลย ฟาร์มเงินไปเลยตามปกติไม่ต้องสนใจพวกมอนที่ออกมาเนาะตามภาษาของ map Anime Guardian สบายๆอยู่แล้ว ดูดิ เห็นเลือดไหมไม่เห็นเลือดอีกโอเค เลือดอยู่ประมาณ 200,000เนาะก็สบายๆไม่มีปัญหาเนี่ย ถ้าเรามีเพื่อนเยอะอะมันจะบวก boost ไปอีก 10%นะ ถ้าเรามี 6 คนในเซิร์ฟก็จะบวกไป 60%แล้วก็บวกอีก 300%ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ โอเค ตอนนี้เงินพร้อมแล้วนะ แล้วก็วางโรบินไปได้เลย อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับคนเล่นใหม่นะ คนเล่นใหม่อ่ะก่อนจะมาขนาดเนี้ยก็ต้องค่อยๆฟาร์มมาก่อนนะ อย่าลืมนะ เหมือนเดิม ถ้าเกิดรีบก็ไปหาตัวแบบหาตามกลุ่มตามอะไรได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินก็ค่อยๆฟาร์มไป มันก็เล่นง่ายอยู่แล้วแบบนี้ แค่เล่นให้ถูกทางถูกวิธีก็โอเคละ จะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาไปกับการทำที่มันแบบทำให้เราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะเนาะ ก็ไปฟาร์มอย่างอื่นก่อน ไม่ใช่แบบว่าทีมยังไม่เก่ง แต่ว่ามาฝืนลงด่านแบบ ด่านยากอะเกินตัวไปมันก็แบบไม่ผ่านไม่ผ่านแล้วมันจะท้อใจไปเองเนาะแบบว่าโอ้เล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักทีเล่นอย่างนี้ก็ไม่ผ่านอย่างนั้นไม่ผ่านผมไม่มีตัวนั้นครับ ผมไม่มีตัวนี้ครับ ก็ ไปฟาร์มก่อนเนาะก็อุตส่าห์ทำเป็นแนวทางให้ดูแล้วเนาะว่าเออคนเริ่มจากตอนนี้นะ เริ่มจากตัวเล็กๆ ค่อยๆฟาร์มตัวจะได้ใหญ่ๆ จะได้อ้วนๆเนาะโอเค เราก็ฟาร์มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็พูดเยอะไปหน่อยเนาะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ วางตัว damage ไปได้เลย วางไปเลยนะ อันนี้วางได้ 2 ตัวเพราะว่า buff 0.1 เนาะอันนี้ก็วางไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรนะ วางไปเถอะ เราก็รอบอสออกแล้วค่อยกด skill ก็พอละอ่ะประมาณนี้อ่ะตีถึงไหมเนี่ยอ่ะตีถึงอยู่ แต่ว่าอาร์นอสเสียอย่างหนึ่งรู้สึกว่าระยะมันจะเล็กเนาะอุ้ยลืมใส่ artifact ให้อาร์นอสนะเนี่ย เหมือนระยะมันจะเล็กอะเหมือนนะ วง circle มันเล็กอะมันค่อนข้างที่จะช้า แล้วมันตีแบบไม่ค่อยกว้างนะเดี๋ยวรอบอสออกมาก็กด skill จบอ่ะมาถึงก็กดโทรุโทรุเอาไว้กดบอส2ก็ได้มั้ง เอาไว้กดบอส2ดีกว่าเอ้ยบอสแรกมันน่าจะยังไม่ลบตัวเนาะเท่าที่จำได้อ่ะงั้นก็จัดตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ skill ตัวต่อไปอย่าเพิ่งไปกดนะ เราจะได้เลี้ยง cooldown ของโทรุให้มัน cooldown เสร็จอีกรอบหนึ่งพอดีมันจะได้ไวๆเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะโดนลบตัวละครไงเอออันนี้ก็อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะจะได้แบบเล่นง่ายๆ หรือจริงๆเราไม่ต้องกดก็ได้นะ แต่อาจจะจบช้าหน่อยอ่ะบอสมาพอดีเราก็ต้องกด skill ก่อน เพราะว่าเราจะได้แย่ง cutscene บอสไงบอสมันจะได้ไม่แย่งมันจะได้ไม่แบบแย่งกด skill ก่อนเราแล้วมันจะลบตัวละครเราไงเนี่ยเราก็รอโทรุกูเปิด auto ไว้เลยก็ได้อ้าวจบเลย จบเลยนะอานอสตีระเบิดจบเลย ตัวอื่นยังไม่ได้ตีเลยชาโดยังไม่ได้กด skill เลยนะ โอเค จบละง่ายๆ ทีนี้เราก็จะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนเนาะขอเวลาแป๊บนึงอุ้ยอาจจะได้ยินเสียงฟ้านะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกพอดีเนาะนี่จบแล้วงั้นก็ขอฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะเจอกันตอนฟาร์มเสร็จแล้วกันอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ค่อนข้างใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน อาจจะได้ยินเสียงฝนเสียงอะไรหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันยังตกไม่หยุดเลย เรามาสุ่มของกันดีกว่าที่เราได้มาจากการไป เขาเรียกอะไรอะไปลงมาเนาะที่ได้เหรียญมาก็แนะนำให้ปิดแอนิเมชันก่อนเนาะสำหรับคนที่จะสุ่มแบบสุ่มไวๆหรือว่ามีเหรียญเยอะๆเนาะก็เปิดตรงนี้นะแอนิเมชัน skip ตรงนี้นะ แล้วเราก็สุ่มได้เลยมันจะได้แบบไวๆเปิด10ด้วยอันนี้จะเป็นสกรีนเนาะอันนี้จะได้สกรีนไม่ใช่ตัวละครนะเผื่อบางคนได้แล้วว่าเอ้ยพี่ตัวละครผมอยู่ไหนมันไม่ใช่ตัวละครนะครับผมมันเป็นสกรีนเนาะเราก็กดสุ่มๆไปเลยรัวๆไวๆเพื่อที่เราจะได้ลุ้นของเนาะมันสุ่มได้วันละ250เหรียญนะมันจำกัดไว้นะมันจะได้พวกอันนี้เยอะอยู่เนี่ยพวกที่เอาไว้ re status พวก reroll artifact อะไรเงี้ยค่อนข้างดีเลยเนี่ยปะผู้เล่นใหม่ดีมากช่วงนี้ถ้าเกิดว่าลงด่านไหวนะหรือไม่ก็ให้ลงให้คนแบกก็ได้เพราะว่าคนเทพๆเขาก็ชอบแบกอยู่แล้วเพราะว่าเขาอยากได้จำนวนคนเพื่อเพิ่ม boost ไง ถูกไหมล่ะพอ boost คนเยอะๆเขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์การ drop ของที่ไวขึ้นด้วยก็ดีต่อตัวเขาด้วยเนาะเพราะบางทีเขาคงไม่เปิด6รหัสมายืนคนเดียวหรอกมั้งก็เล่นหลายๆคนดีกว่าจะได้มีตัวช่วยตีเนาะอ่ะเหลืออีก30ครั้งอ่ะโอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยเห็นป่ะมันก็จะสุ่มต่อไม่ได้ละมันประจำวันไงแล้วเราก็นี่สุ่มอันนี้ต่ออันนี้จะได้ตัวละครเนาะเป็นตัวละครผู้หญิงชื่ออะไรอะนี่คาฟก้าเหรอเออคาฟก้านะน่าจะเป็นคาฟก้าเราจะได้ตัวละครโชว์น้องๆหรือเปล่าใน ID นี้ ดูซิมาไหมคาฟก้าคาฟก้าคาฟก้าแต่มันสามารถ craft ได้นะนี่ craft ตรงนี้นี่ถ้าเกิดเราเก็บ พวกเขาเรียกอะไรอะจิ๊กซอว์ครบอะเราก็สามารถ craft ได้เนี่ยของก็จะใช้250เหรียญม่วง200ดีโล 250,000 เพชร 250,000 ทองแล้วก็คราฟก้า25ใบเนี่ยก็สามารถ craft ได้เลย craft ได้ ถ้าเราสุ่มเยอะเราก็สุ่มไปเลยเนี่ย ถ้าเราเก็บตันครบ100เราก็สุ่มได้4ตัวเนาะสุ่มไปดวงจะดีหรือเปล่า ดูซิเผื่อบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมสุ่มไปแล้วไม่ได้เลยเออดูนี่พี่ก็ไม่ได้เหมือนกันพี่ก็การันตีเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี้ยก็สุ่มไปวันละนิดวันละหน่อยเอานี่ โอ้โหดวงได้แต่การ์ดไม่ตัวไม่ออกเลยโอเคหมดเป็นที่เรียบร้อย craft ได้อีกไหมโอเค craft ไม่ได้ละก็จะประมาณนี้ส่วนคาฟก้าหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวประมาณนี้นี่ status ค่อนข้างหลากหลายอยู่นะเยอะมากเลยอาจจะต้องแปลก่อนเนาะเอาไว้ก่อนละกันเอาไว้ช่วงรีวิวตัวละครเนาะอาจจะมาช้าหน่อยโอเคครับผมตอนนี้เราก็ ไปทำซูนะต่อดีกว่าอัปเดตที่14เนาะ เราข้ามไปหลายอัปเดตเนาะเราจะต้องเติบโตไวเพราะว่าถ้าทีมพร้อมแล้วอะต่อให้มีอัปเดตไหนมาเราก็ไม่มีปัญหาเราก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆเนาะนี่สุคุนะโอเคของพร้อมแล้วนะนี่ของก็มีประมาณนี้นะ50นี่โอเคพร้อม โอเคเรียบร้อย1ตัวต่อไปก็โกโจโกโจเรายังไม่ได้ขั้นแรกเลยดิดวงตาสามารถ craft ได้นะ craft ได้จากในนี่ตรงนี้เลยข้างๆนี้เลยนะไป craft ได้เลยใช้ของไม่เยอะโกโจ final โอเคของก็ประมาณนี้ใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่โอเคเรียบร้อยเราก็มีตัวละครที่อยู่ใน อัปเดตที่14เรียบร้อยแล้วเนาะที่อัปเดตมาเราก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยละอ่ะแล้วเราก็สุ่ม buff ให้หน่อยละกันอ่ะตัวนี้มีแล้วไม่มีปัญหาต่อไปเหลือๆของโกโจอ่ะเราล็อกไว้ก่อนอ่ะไม่เป็นไรอ่ะโกโจดูดิว่าจะสุ่มอีกเท่าไหร่เนาะ เลือก buff ไว้แล้วเราก็สุ่มเลย266เนาะ26609ไม่น่าโดนเยอะนะเพราะว่า เหมือนจะเริ่มออกง่ายแล้ว เริ่มออกง่ายแล้วเนาะ เอาครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ buff เอ็กโซเดียเนาะโดนไปโอ้โห 4-5 พันได้เลยใครที่สุ่ม buff แล้วยังไม่ได้เอ็กโซเดียอย่าไปท้อนะครับฟาร์มมาเยอะๆเท่านั้นถึงจะสู้ได้ ตอนนี้ยังมีอีเวนต์ summer อยู่ก็รีบไปฟาร์มกันเข้านะเพราะว่าเป็นอีเวนต์ที่ทำให้แบบ ID ผู้เล่นใหม่เนี่ยเติบโตได้อย่างแบบมหาศาลเลยเติบโตไวมาก reroll แบบโอ้โหได้เยอะอะได้เยอะเลยแล้วก็มีตัวละครดีด้วยทำให้ไปแบบ เอาไปฟาร์มด่านไหนก็ง่ายไปหมดเลยเนาะโอ้มันมี skill อะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะก็ยังไม่รู้เลยว่ามันมี skill หรือว่าอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นมาเลยเนาะตั้งแต่อัปเดตที่14เนาะมาดูกันดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้น่าสนใจอยู่นะน่าสนใจ อ่ะลองดูสุคุนะมั่งซิว่าเป็นยังไงโอ้ อันนี้เป็นสีดำๆมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็นนะตรงเนี้ยว่ามันเขียนว่าอะไรมันค่อนข้างโอเคแนวแบบเลือดไหลเนาะโอเคแล้วก็อัปเดตที่15มีอีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือนี่ด่านของ Chainsaw Man แต่ว่าบางคนอาจจะดูคลิปก่อนหน้าไปแล้วเนาะที่เป็นสอนลงสอนอะไรก็น่าจะลงกันไปแล้วมั้ง อันนี้ก็เราก็มาลงไว้เนาะลงไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าลงไปแล้วแล้วกันเนาะเพราะว่าทำคลิปสอนไปแล้วก็เอาไปฟาร์มมาแล้วเหมือนกันอาจจะไม่ได้แบบลงไปให้ดูในคลิปนี้แต่ว่าเรียบร้อยฟาร์มหมดแล้วแต่ยังไม่ได้สุ่มของเฉยๆมีของอยู่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไปฟาร์มมาจะได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่ามีตัวละครที่อยู่ในเนี้ยถึง2ตัวละครเลยนะเนี่ยมีตัวเนี่ยฮาจุนกับดาร์กเน็ตเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าแต่ก็ไปฟาร์มมาแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามีกล่องอะไรให้แลกไหมมี reroll ด้วยนะ เนี่ยเราสมมุติว่าเราเล่นเราแบบเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมเล่นด่านง่ายๆอ่ะเราก็แลก reroll ก็ได้นะเนี่ย เล่นด่านแบบ easy ก็ได้ 2,000 แล้ว 2,000 เอามาแลก reroll ก็ได้ต้องเท่าไหร่20เนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะไม่ใช่ไม่ได้เยอะเนาะอ่ะมาลองดูดีกว่าเอาอย่างละล้านแล้วกันเดี๋ยวลองหารดูก่อนว่า1 2 ล้านน่ะได้กี่ลูกเนาะ2 ล้านหาร500ได้ 4,000 ลูกเนาะเราก็จะซื้อทีละ900อ่ะซื้อไป900เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องเปิดของที่เราได้จากการเติมโค้ดรอบก่อนก่อนเนาะอ้าวไม่มีนี่หว่าลองอย่างละ900 2อันเลย900มาวัดดวงกันดีกว่าว่าดวงเราจะดีแค่ไหนเนาะ อ่ะเปิดให้ดูเป็นแนวทางเนาะสำหรับคนที่จะฟาร์มอุ้ยได้ละ900ลูกแรกได้เลยจบเลยจบเรื่องเลยต่อไปก็ตัวนี้แหละได้ไหมโอ้ได้โอ้ยได้3ตัวเลยวะโอ้ยเอาดีอยู่นะดวงดีอยู่นะได้ reroll ด้วยได้ตัวอันนี้3ตัวเลยโอเคอยู่โอเคอยู่ นี่ได้ตัวนี้ด้วยค่อนข้างดีเลยแต่ว่าค่าตัวแพงหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยแปลอีกรอบนึงให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามัน อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวไปแปลให้เนาะเดี๋ยวตอนรีวิวตัวละครแหละค่อยแปลให้อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วก็มีตัวละครอยู่ในตู้นี้ด้วยอัปเดตที่15เราก็จะมาเสริมทีมให้ทีมเราเก่งขึ้นเนาะเดี๋ยวสุ่มตัวให้ก่อนละกันนี่อยู่นี่นะแล้วก็มีตัวละครด้วยมีการันตีด้วยนะอันนี้ก็สุ่มเล่นไปบ้างแล้วแต่ยังไม่ออกเดี๋ยวจะสุ่มให้หมดเลยละกันสุ่มได้ทีละครั้งละเท่าไหร่ครั้งละ100รอบเนาะเดี๋ยวเราเปิดขายตัวด้วยแล้วอะไรด้วยเนาะเดี๋ยวเช็คก่อนว่าตัวละครเรามีครบยังมีเชนซอ มีอากิตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะผู้เล่นใหม่โอเคเลยเดี๋ยวอาจจะต้องทำคลิปเริ่มเล่นใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่า ID นี้ก็รู้สึกว่าโหดแล้วเนาะ อาจจะไปทำเล่นใหม่ดีกว่าจะได้เล่นให้เป็นแนวทางด้วยส่วนใครที่เทพแล้วก็รอดูคลิปสอนลงหรือว่าคลิปอัปเดตแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยไปปรับทีมใช้เอาส่วนผู้เล่นใหม่ก็รอดูคลิปใหม่เนาะที่เป็นแบบสอนเล่นใหม่อะไรเงี้ยเนาะ จะได้เป็นแนวทางให้ตัวละครโอเคแล้วแหละครบแล้วแหละโอเคครบแล้วงั้นก็เดี๋ยวสุ่มแบบเปิดขายด้วยแล้วกันเนาะวิธีการเปิดก็คือมาที่อันนี้เลยแล้วก็เปิดขายนี่เลยนะเนี่ยเวลามันได้ตัวละครมามันก็จะขายให้เราเลยมันจะไม่เก็บตัว mythic กับตัว exclusive ไว้เราจะเน้นแค่ตัวลับอย่างเดียวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า3ล้านเนี่ย ถ้าได้ก็ถือว่าโอเคไปนะ เดี๋ยวลอง15นาทีแล้วกันดูซิว่าได้ไหม โอเค อ่ะลองดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ไปฟาร์มเพิ่มรอดูข้างบนนี้ก็ได้นะว่าเพิ่มมาเท่าไหร่จาก 2,523 เนาะ 2,523 จดไว้นะจดไว้นะ 2,523 โอเคปะเริ่มเลยยาวๆเนาะอาจไม่มีอะไรให้ดูมากเท่าไหร่หรอกตอนนี้ก็มีจะสุ่มตัวอย่างเดียวแล้วแหละเหมือนอัปเดตทีมแล้วก็พาลงนู่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าเราก็เล่นมาพักนึงแล้วอ่ะ มันก็น่าจะสุดแล้วแหละน่าจะลงได้ทุกด่านแล้วแหละเนาะเอาโอเคทุกคนตอนนี้หมดไปที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้นะ แต่ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยเห็นป่ะดูสิเดี๋ยวให้ดูเปอร์เซ็นต์นะมันน้อยจริงๆนะ 0.0046 อ่ะไม่ได้ก็ถือว่าปกติเนาะเพราะว่ามันมีการันตีอยู่แล้วก็ฟาร์มมาประมาณ11ล้านแล้วกันเนาะถ้าจะเปิดเอาแบบชัวร์ๆการันตีเลยเนาะ อันนี้ตัวไม่ได้เลยนะเพราะว่าย่อยหมดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือกดไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ11นาทีเนาะ4ล้าน3ล้านสิ ก็ประมาณนี้แหละดวงมันไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็อย่าลืมรับเป็นนั่นพาร์ทด้วยนะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะถ้ามาเล่นใหม่โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งมาสุ่มโชว์เกลือเนาะแล้วก็ลงด่านซ้ำๆแล้วทีนี้ก็วนเวียนอยู่ในด่านเซนซอร์แมนแล้วเนาะพูดติดๆขัดๆตลอดเลยเนี่ยชื่อของเนี่ยเชนซอร์แมนโอเคเชนซอร์แมนเนาะอัปเดตนี้ก็โอเคถือว่าดีฟาร์มของง่ายขึ้นพวกเหรียญม่วงอะไรเงี้ยเผื่อบางคนหาเหรียญม่วงพวก artifact ใหม่ก็โอเคมีอะไรให้สุ่มเล่นอีกเยอะเลยเนาะ ไงใครชอบถูกใจไงก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะแล้วก็ พี่รับ AFK ด้วยนะพวกด่านต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยพวกด่าน Chainsaw Man พวก Summer อะไรเงี้ยหรือว่าด่าน raid ต่างๆก็ได้นะแต่ขอแค่ตัวพร้อมนะถ้าเกิดจะลงอ่ะ ตัวต้องมีหน่อยไม่ใช่แบบว่าสมัครใหม่มาปุ๊บเรามาให้ AFK ด่านนี้มันจะเล่นยังไงอ่ะมันก็เล่นไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็น Summer ได้อยู่ เป็นผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรหรือว่าจะลงอินลงอะไรเงี้ยก็ได้นะ AFK เหมือนกัน คิดเป็นรายชั่วโมงเนาะพร้อมดูแลทุก ID ไปแล้วครับผมประมาณนี้แหละสำหรับ ซีรีส์ของกากไปเทพเนาะก็จะมีประมาณนี้แหละเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วแหละทำหมดทุกอย่างแล้ว ยังไงก็อาจจะไปสร้างซีรีส์ใหม่เนาะเพราะว่า ID นี้มันค่อนข้างที่จะโหดแล้วเนาะก็อาจจะไปสร้าง ID ใหม่หรือว่าบางทีอาจจะเอาไปเล่นในไลฟ์เราก็จะได้แบบตอบคำถามน้องๆด้วยแล้วก็จะตัดเป็นคลิปใหม่ไปลงในช่องเนาะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เดี๋ยวหาเวลาไลฟ์ก่อนเนาะอาจจะเล่นใหม่หรือว่ายังไงคนชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้นะอยากแบบ map ไหนมี map ไหนแนะนำเนาะก็แนะนำก็ได้ส่วนแบบนี้ก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิม ถึงจะโดนอะไรไปบ้างก็ยังสมัครใหม่มาเล่นเนาะ <laughs> ยังไงก็ยังอยู่ยังมีคนเล่นอยู่เนาะก็ ยังไม่ทิ้งไปไหนหรอกยังไงก็จะหาข้อมูลแนะนำเทคนิคต่างๆมาให้เล่นเนาะ โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เรียบร้อยเก็บของครบและอัปเดตนี้ขาดแค่อย่างเดียวตัวคือตัวในตู้แหละเนาะมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยเนาะอาจไปฟาร์มเพิ่มเดี๋ยวก็ได้แน่นอน เพราะว่าขาดมาเยอะแล้วแหละใกล้จะได้การันตีแล้วขาดอาจจะต้องฟาร์มอีกประมาณสัก9 ล้านเนาะ ถ้าแบบเอาแบบชัวร์ๆเลยเนาะโอเคไปแล้วครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกำลังใจให้กันด้วยโอเคขอกำลังใจรอบ2แล้วเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย